เจริญครับผู้ใหญ่บ้านเช่นเดียวกันนะครับหมู่ที่แปดตำบลบางแก้วครับชื่อชุดผ้าไทยร่วมสมัยครับ แรงบันดาลใจจากชุดนี้นะครับมาจากผู้คนที่มีวิถีชีวิตในกรุงเก่าชาวอโยธยานะครับอันเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ชุดไทยสมัยอยุธยาครับ
ค่ะก็สวยงามแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะทั้งสองท่านนะคะสวยหล่อมากๆเลยอ่านะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะจากอำเภอบางคล้าค่ะ
ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเลยครับ
ค่ะเชิญมาเลยนะคะคุณสุมามานเครือวันผู้จัดการโรงแรมซันไลท์ลากูนโฮเทลนะคะ แล้วก็คุณกรวรรณผู้พิทักษ์นะคะหัวหน้าแผนกต้อนรับโรงเรียนโรงแรมซันไลท์ลากูนโฮเทลนะคะประเภทชุดเนี่ยก็เป็นชุดไทยประยุกต์แล้วก็ผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ค่ะสวยงามมากเลยนะคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะเชื่อว่าคนจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยต้องเคยไปใช้บริการนะคะ
ใช่แล้วครับโดยเฉพาะผ้านุ่งหรือผ้าถุงที่เราเรียกกันนะครับสวยงามทีเดียวเป็นผ้าไหมแพรวานะครับซึ่งไม่ค่อยได้เห็นสีสันแบบนี้นะครับซึ่งปกติแล้วผ้าไหมแพรวาของเราเนี่ยก็จะเน้นสีแดงสีดำจะเป็นหลักนะครับแหมพอมันสีเป็นแบบนี้ก็แปลกตาไปทีเดียวครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับมาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับคุณกฤษดาพงษ์สุวรรณนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับมาพร้อมกับคุณสำราญสุภพิษครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับชื่อชุดผ้าไทยร่วมสมัยนะครับเป็นประเภทชุดไทยรามันครับ
อ่า ค่ะ
ชุดไทยรามันนี้นะครับเป็นชุดของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับเป็นชุมชนที่ย้ายมาอยู่ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า หรือในสมัยรัชกาลที่ห้าครับชุดไทยรามันครับ
ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะอำเภอบางปะกงค่ะ ค่ะ อำเภอบางปะกงนะคะคุณทัตตาพรพฤติธรรมค่ะกิ่งกาชาดอำเภอบางปะกงและคุณบุญรอดจอกแก้วนะคะกิ่งกาชาดอำเภอบางปะกงเช่นกันนะคะประเภทชุดเป็นผ้าไหมโบราณนะคะมาในธีมสีเดียวกันเลยคือสีเลือดหมูนะคะขอเสียง เอฟ ซี กรี๊ดดังๆให้ด้วยค่ะ
ลายผ้าสวยมากเลยนะครับแปลกตาทีเดียวเป็นประยุกต์ได้งดงามมากนะครับ
ใช่ค่ะ รอบนี้กรี๊ดได้อย่างเดียวเดี๋ยวรอบหน้าพวงมาลัยดอกไม้เตรียมเลยนะคะ
กรีดแล้วก็ถ่ายภาพนะครับบันทึกภาพได้เลยนะครับ
ได้เลยได้เลย ค่ะ
ทุกท่านมาพร้อมนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราจากตำบลสนามจันทร์ครับอำเภอบ้านโพของเรานี่เองครับคุณอรุณี รวมสำราญครับคณะทำงานพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสนามจันทร์อำเภอบ้านโพครับเป็นผ้าไทยร่วมสมัยผ้าฝ้ายผสมไหมลายลูกแก้วนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสกินาจ้อยสำเภาผู้ประนีประนอมศาลจังหวัดฉะเชิงเทราครับมาในชุดผ้าไหมไทยสีน้ำเงินครับ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสนามจันทร์นายกพงศักดิ์บุญสิงห์ ขอเชิญเลยครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ